เฮ้ย 500 Subscribe เฮ้ยคุณผู้ชม เดี๋ยวนะ เฮ้ย ในที่สุดวันนี้ก็ได้มาถึง เฮ้ย ผมดีใจมากๆทุกคน โอ้โห วันนี้ผมจะมาทำคลิปให้ทุกคนถามผมมาเลยนะครับ ทุกคนอยากจะถามเกี่ยวอะไรกับผมเนี่ยก็สามารถถามรับมาได้เลย เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนแล้วก็ทุกๆท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ BAMBO TV ก็นะครับผมนะคุณผู้ชมครับ วันนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้จะมาทำคลิปไฮไลท์หรือว่าคลิป reaction ช่องใครใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับนะคุณผู้ชม แต่วันนี้ผมจะมาทำคลิปให้ทุกคนถามกันเข้ามา ว่าทุกคนสงสัยอะไรเกี่ยวกับผมสามารถถามผมมาได้เลยที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยนะครับทุกคน
Okay.
ซึ่งในคลิปเก่าๆของผมเนี่ยผมก็ได้บอกทุกคนแล้วว่าถ้าช่องผมถึง 500 Subscribe ผมจะมาทำคลิป Q&A อยากให้ทุกคนถามอะไรก็ได้เกี่ยวกับผม ซึ่งวันนี้ก็ได้มาถึงแล้วนะครับทุกคน โอ้โห นี่เลยช่องผมนะครับ 505 ซับ นี่เลยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะค้นหาช่องของผมนะครับทุกคน
Okay.
โอ้โห นี่เลยนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวเรามาทำการค้นหากันเลย BAMBO TV นี่เลยก็จะออกมาหน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับทุกคน โอ้โห นี่เลยเป็นช่องของผมนะครับทุกคน นี่เลยซึ่งในคลิปนี้เนี่ยใครที่สงสัยอะไรเกี่ยวกับผมอยากจะถามอะไรก็ได้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาตอบทุกคนเองนะครับ ซึ่งถ้าคำถามดีๆเนี่ยผมก็ จะเอามานะถ้าคำถามแบบกวนๆกวนตีนอะไรแบบนี้ <laughs> ผมขอไม่เอามานะครับทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาตอบทุกคนนะครับ
Okay.
ผมอยากให้ทุกคนแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับ แชร์ที่ไหนก็ได้ขอให้ช่วย ขอให้แชร์นะครับนะทุกคนโอ้โหแชร์ให้เพื่อนๆดูก็ได้ นะครับทุกคนโอ้โห เฮ้ยทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็แค่มาบอกทุกคนว่า อยากให้ทุกคนคอมเมนต์ในคลิปนี้ถามผมนะครับอยากจะถามอะไรก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องผมด้วยนะครับเพื่อถึง 1,000 ซับโอ้โหไปแล้วนะครับทุกคนรักทุกคนนะครับบ๊ายบาย เฮ้ยเดี๋ยวทุกคน <laughs> ผมลืมบอกทุกคนโอ้โหคลิปนี้เนี่ยผมน่าจะลงอีก 2-3 วันนะครับ
Okay.
ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยถามมากันเยอะๆเลยนะครับทุกคน <laughs> ผมลืมบอกเมื่อกี้โอ้โหจบแล้ว โอเคจบคลิป